สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นพระสมเด็จครับ นะครับเป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จก็ ในการเล่นพระสมเด็จส่วนใหญ่แล้วก็จะดูที่พวก โซนพวกธรรมชาติพวกความเก่าอะไรพวกนี้ นะครับ เนาะพระสมเด็จก็จะมีวัดระฆังวัดเกศชโยวัดบางขุนพรหมนะครับหลักๆนะครับวัดใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นแต่ก็มีเยอะนะไม่ใช่ว่ามีเท่านี้นะครับแต่ก็มีอีก หลายๆวัดนะครับที่ค่านิยมค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ที่ผมถือเนี่ยนะครับ เส้นซุ้มอย่างนี้นะครับ เอ่อช่วงอกอย่างนี้นะฮะซอกรักแร้นะครับพระพัก นะครับเกศฐาน โซนเนื้ออย่างนี้ตีลงทางโซนพิมพ์ใหญ่แน่ๆเลย นะครับอย่างนี้ตีลงทางโซนพิมพ์ใหญ่ครับ นะ เนื้อหาสวยดี นะครับเนื้อหาสวยดีนะครับก็ ลงทางโซนพิมพ์ใหญ่วัดระฆังล่ะครับ นะครับ เพราะว่าโซนพระเขาพิมพ์พระเข้าไปทางนั้น นะครับพิมพ์พระเข้าไปทางนั้น นะฮะ พระสมเด็จนี้พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับ พุทธคุณนี่ครอบจักรวาล เมตตามหานิยมโชคลาภสายเหนียวสายคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ นะฮะ ดีทุกๆทางเลยพระสมเด็จนี่ นะครับ ฉะนั้นก็ ผมถือว่าพระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับในบรรดาของพระเครื่องนะ นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ายังไงสมเด็จนี่ก็เป็นอยู่ในชุดเบญจภาคี นะครับสมเด็จนี่ก็จะอยู่ในชุดเบญจภาคีอยู่ แน่ๆอยู่แล้วส่วนจะเป็นวัดไหนแล้วก็หาเอาเราชอบแบบไหน นะครับ เพราะว่าสำหรับในการเล่นพระสมเด็จนี่เป็นความชอบส่วนตัวบางท่านก็อาจจะไม่ชอบเนาะอาจจะไม่ชอบเล่นพระเหรียญอะไรก็เล่นอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบ นะครับแต่ถ้าเราชอบเกี่ยวกับพวกการเล่นพวกพระเนื้อผงดูโซนเนื้อหนึบนุ่มดูแล้วมันดูแล้วสนุกพวกนี้ นะครับพระเนื้อผงพระสมเด็จนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่มองข้ามไม่ได้เลย นะครับแล้วก็พุทธคุณดีด้วยนะครับพุทธคุณดีด้วยนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมได้พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับตีลงวัดไหนวัดระฆังครับ นะครับมาให้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายชมอีกที ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ